รักษ์นะ โครงการดี ปลุกฮีโร่ในตัวคุณ ห้า พันธมิตรร่วมมอบชุดชั้นในเก่าเพื่อนำไปเผาเป็นเชื้อเพลิง เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวออนไลน์ SUCCESS CHANNEL โดยบริษัท แอ็คเซส เซ็นเตอร์ จำกัด ได้ทำโครงการรักษ์นะครั้งที่หนึ่งขึ้น เพื่อรณรงค์สิ่งแวดล้อม พร้อมด้วย สี่ พันธมิตร ได้แก่ บริษัทเบทาโกร จำกัดมหาชน บริษัท ยูบิลี่ เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดมหาชน หรือ Jubilee บริษัทชมฉวีวรรณ จำกัด สำนักข่าวไทยโพสต์ ได้ร่วมกันมอบชุดชั้นในเก่าให้กับโครงการ วาโก้บราเดย์ บราเก่าเราขอ โดยบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน โดยจะนำไปกำจัดด้วยการเผาอย่างถูกวิธี และเปลี่ยนเป็นพลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งได้ทำพิธีมอบณสำนักงานสำนักข่าวไทยโพสต์ คุณดิศราพร อิสรางกูล ณ อยุธยา กรรมการผู้จัดการบริษัท Access Center จำกัด และบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวออนไลน์ SUCCESS CHANNEL เจ้าของโครงการได้กล่าวว่า ค่ะ โครงการรักษ์นะนะคะ ก็เกิดขึ้นจากการที่เราตระหนักนะคะถึงเรื่องของโลกตอนนี้เกิดวิกฤตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคน เพราะว่าปัญหาต่างๆก็เกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยขับเคลื่อนแล้วก็ปลุกจิตสำนึกให้หลายๆคนได้เห็นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการซึมซับ แล้วก็ทำเป็นแบบอย่างแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก้าวต่อไปนะคะ เราก็จะรับบริจาคนะคะ หลายๆรูปแบบ เพราะว่าขยะเนี่ยมันยังมีอีกหลายมิติทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของพลาสติกนะคะ หรือว่ากระดาษที่คุณเหลือใช้ในสำนักงานต่างๆเนี่ยนะคะ อะไรเร่งด่วนเราก็จะจัดทำกิจกรรมที่รณรงค์เรื่องนั้นค่ะ แล้วก็อย่างน้อยเราเป็นสื่อใช่ไหมคะ เราก็สามารถประชาสัมพันธ์เผยแพร่บอกต่อได้ รวมทั้งองค์กรไหนนะคะ ภาคส่วนไหนๆที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็สามารถฝากข่าวประชาสัมพันธ์มากับเราได้ เพราะว่าเรายินดีเป็นสื่อกลางค่ะ
ก็เบทาโกรเองนะคะเรามีปรัชญานะคะในการดำเนินธุรกิจนะคะเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะมีดีขึ้นนะคะแล้วก็ก็คือเราอยากให้ชีวิตของมนุษยชาตินะคะมีการดำรงชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพนะคะคำว่าคุณภาพสำสำคัญสำหรับเบทาโกรมากนะคะเพราะว่าในการดำเนินธุรกิจของเบทาโกรนะคะเราใช้คำว่าคุณภาพทั้งในเรื่องของการเอ่อ process ในที่เราจัดการนะคะแล้วก็ในเรื่องของสินค้าที่เราให้บริการกับลูกค้านะคะแล้วก็ทั้งชีวิตคุณภาพชีวิตของพนักงานแล้วก็คุณภาพชีวิตในสังคมด้วย
คือจริงๆทางไทยโพสต์ในฐานะเป็นองค์กรสื่อนะฮะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของข่าวด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเราพยายามเผยแพร่ข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี ก็ดีเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีเพื่อจะช่วยกันที่จะสื่อสารให้กับสังคม ได้ทราบนะฮะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับการขจัดขยะหรือการที่จะให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนานานะครับแล้วก็นี้ที่สำคัญเองในองค์กรของเราเนี่ยเราก็มีการคัดแยกขยะเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีการที่จะเรียกว่า reuse recycle กระดาษเหมือนกันรวมถึงเราก็พยายามจะเป็นปรับองค์ตัวให้เป็น paperless มากขึ้นโดยการที่ใช้กระดาษลดลงด้วยนะครับ
กิจกรรมสังคมเองหรือ อี เอส จี เองอ่ะจริงๆมันมีมานานแล้วนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าคิดเห็นเป็นอย่างไรเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะคะเอาเอาให้คิดง่ายๆเช่น วิธีการการแยกขยะถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะจนถึงเราโตขึ้นมาอันนี้ก็เป็น อี เอส จี เหมือนกันในแง่นี้นะคะส่วนในกลับมาในเรื่องคำถามว่ากับองค์กรของเราทำยังไงคือตอนนี้อย่างบริษัทเองค่ะก็มีการแยกขยะนะคะให้พนักงานมีมีถังขยะแยกขยะว่าพลาสติกทานแล้วเศษอาหารทำยังไงอันนี้ก็เป็นวิธีการเขาเรียกว่า สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างการเรียนรู้เอาจากสิ่งง่ายๆแล้วก็ขยายต่อสู่องค์กร ตอนนี้บริษัทก็อย่างที่บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นการใช้กระดาษอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นรีไซเคิลหรือการประชุมกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ อันดับแรกคือในเรื่องของระยะเวลานะคะหรือการทำงานเองเนี่ยตอนนี้ที่บริษัทเองก็เข้าทำงานแค่สองวัน แล้วก็มีการ คุยกันผ่านในเรื่องของตัวเทคโนโลยีเองเพราะฉะนั้นมันก็ประหยัดในเรื่องเวลาในเรื่องการเดินทางอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็มองว่านี่ก็คือการที่พวกเราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะรับผิดชอบต่อสังคมเพราะว่าถ้าเราไม่ออกมานอกบ้านมันก็จะไม่มีคาร์บอน นะคะอันนี้เป็นวิธีคิดง่ายๆค่ะ
บริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนนะคะก็มีความ มีนโยบายนะคะในเรื่องที่การที่จะรับผิดชอบต่อสังคมอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะในด้านของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำการผลิตสินค้าออกมาแล้วเมื่อสินค้าที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำบราที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยไป ฝังกบหรือว่าเอาไปทิ้งในในธรรมชาติหรือว่าในขยะชุมชนเลยต่างๆเนี่ยกว่าบราเนี่ยมันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติเนี่ยใช้เวลากว่า สี่ร้อย ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราร่วมกับพันธมิตรก็คือบริษัท ที พี ไอ พี พี ในการที่นำบราที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยไปกำจัดอย่างถูกวิธีในระบบปิดนะคะบราตัวเนี้ยก็จะถูกเอาไปทำเชื้อเพลิงนะคะ แทนการใช้ถ่านหินในการผลิตกระแสไฟฟ้านอกจากจะลดขยะชุมชนแล้วไม่สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ทางด้านคุณอัญรัตน์พรประกิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชนกล่าวว่า Jubilee ยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆแบบนี้ เนื่องจากเป็นโครงการเปิดกล่องรับบริจาคชุดชั้นในเก่า เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง เปลี่ยนขยะให้เป็นศูนย์หรือ Zero Waste ช่วยลดปริมาณขยะ รวมถึงช่วยลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วย โครงการรักษ์นะที่ทาง SUCCESS CHANNEL โดย Access Center เจ้าของโครงการได้จัดขึ้น เป็นกิจกรรมดีๆเพื่อสิ่งแวดล้อมส่งท้ายปลายปี โครงการรักษ์นะในครั้งต่อไปจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบใด สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซักเซสแชนแนล ดอท ซีโอ